สวัสดีครับพบกับผมโด่งสาธรอีกเช่นเคยนะครับคอนเทนต์ในคราวนี้คือ เคล็ดลับเพียงข้อเดียวที่ทำให้คุณเก็บพระเครื่องแล้วมีกำไร หรือมีมูลค่าเพิ่มอย่างแน่นอน ครับคราวนี้ผมก็จะมาบอกเคล็ดลับของท่านนะครับซึ่งผม ใช้วิธีการนี้มาตลอดชีวิตในการสะสมพระเครื่อง และพระเครื่องทุกองค์ของผม พูดแบบบ้านๆเพื่อให้เข้าใจง่ายก็คือเก็บแล้วเมื่อขายเมื่อไหร่มีกำไรอย่างแน่นอนจะมากหรือน้อย ยังไงก็กำไร นะครับผมทำมาตลอดวันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับส่วนตัวให้กับทุกท่านนะครับเคล็ดลับข้อนั้นนะครับเพียงข้อเดียว คือ เช่าพระหรือซื้อพระมาแล้วให้เก็บให้นานๆนะครับ แต่ทั้งหมดคุณต้องเริ่มจากพื้นฐานข้อนี้ก่อนนะครับคือให้คุณซื้อหรือเก็บพระหลัก พระสวยพระแท้ นะครับ พระหลักพระสวยพระแท้และเป็นพระที่ดูง่ายนะครับเพราะหลักทั้งสี่ข้อจะทำให้พระของคุณเป็น และมีทรัพย์สินเป็นมูลค่าตามกาลเวลาที่ผ่านไปตามสโลแกนของผมตั้งแต่ เมื่อสิบปีที่แล้วที่ผมบอกมาตลอดเวลานะครับ เมื่อคุณเก็บพระหลักสวยแท้ดูง่ายแล้วนะครับให้คุณตามทำตามผมข้อนี้คือซื้อมาแล้วเช่ามาแล้วนะฮะ ให้เก็บครับเก็บให้นานๆหน่อย นะครับคุณจะกลัวอะไรครับในเมื่อคุณพระหลักเป็นพระหลักสวยแท้ดูง่ายนะครับ สี่ประการนี้นะครับคุณไม่ต้องกลัวว่าพระคุณจะไม่ขึ้นราคา แต่คุณจะขาดทุนก็ต่อเมื่อคุณเช่ามาแล้วแล้วคุณรีบขายนะครับแล้วคุณรีบขายนะครับส่วนใหญ่รีบขายจะขาดทุนครับ เพราะโดยธรรมชาติของการเช่าซื้อพระเมื่อคุณเช่าพระมาองค์หนึ่ง กับคนขายพระที่มีมาตรฐานนะผมไม่ได้นับที่ซื้อฟุกแล้วกันนะครับนะฮะถ้าคุณเช่าพระ กับ ใครสักคนหนึ่งยกตัวอย่างก็ได้คุณเช่ากับผมง่ายดี นะผมให้คุณบูชาไปหมื่นหนึ่ง นะฮะในความเป็นจริงผมต้องเช่ามาก่อนที่จะมาขายคุณเนี่ย มันต้องไม่ถึงหมื่นอยู่แล้ว นะครับผมบวกกำไรนะครับพอคุณเช่าผมไม่หมื่นหนึ่งนะครับแล้วคุณรีบไปขายภายใน สองสาม อาทิตย์ไม่เกินเดือนหนึ่งนะครับยังไงคุณก็ขายได้ไม่เกินหมื่นหนึ่งโดยธรรมชาติสำหรับการ ขายออกไปให้กับคนที่เขาเล่นพระเป็น นะครับอันนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วถ้าเช่ามาแล้ว แล้วรีบขายมักจะขาดทุน โดยส่วนใหญ่ไม่นับซื้อฟุกก็แล้วกันนะครับ ถ้าถาม เอฟ ซี ผมนะครับที่เป็น เอฟ ซี ประจำผมหรือ เอฟ ซี ในเพจ Facebook โด่งสาธรพระเครื่องนะครับ คนที่รู้จักผมมานานเขาจะรู้เลยครับว่าพระแต่ละองค์ที่ผมเอามาแบ่งต่อเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นพระที่ผมเก็บ ตอนที่ผมเช่ามา ผมจะเก็บยังไม่ขายครับ นะครับผมจะดื่มด่ำกับพระเครื่ององค์นั้นดูตำหนิ ดื่มด่ำมีสองอย่างคือดื่มด่ำอย่างมีความสุขว่าเฮ้ยวันนี้กูได้พระดีๆที่อยากได้มาแล้วผมก็จะมีความสุขดื่มด่ำกับมันสองนะครับดื่มด่ำโดยวิธีผมจะส่องหน้าส่องหลังแล้วเก็บรายละเอียดความรู้ของพระองค์นั้นจนหมดเกลี้ยง ทุกวันส่องทุกวันส่องบ่อยๆจนจำได้หมดละ และเมื่อวันหนึ่งเวลาผ่านไปผม แบ่งให้บูชาออกไปหรือขายออกไปนะครับผมก็ จำรายละเอียดของพระองค์นั้นรุ่นนั้น หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมมีความรู้เรียบร้อยแล้วอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คุณเช่ามาแล้วซื้อมาแล้วพระองค์หนึ่งเนี่ยที่เป็นพระหลักสวยแท้ดูง่ายเนี่ยให้คุณเก็บครับเก็บให้นานๆนะครับ นะครับจนถึงจุดจุดหนึ่งเมื่อมีคนมาเช่าคุณมาซื้อคุณว่างั้นเนี่ยแล้วคุณมีกำไรในระดับที่คุณชอบแล้วพอใจคุณค่อยแบ่งออกไป ซึ่งมันจะต้องใช้เวลาในการเก็บ ผมเนี่ยพระองค์หนึ่งโดยเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยอย่างน้อยหนึ่งปีผมเก็บ นะครับโอเคมันอาจจะมีสามเดือนหกเดือนนะครับแต่เอเวอเรสไปเลยนะผมเก็บไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนะครับ แล้วค่อยค่ายบูชาออกไป พระที่ผมเก็บนานที่สุดก็คือยี่สิบห้าปี นะครับผมซื้อหลักแสนแล้วพอผมแบ่งออกไปเก็บไปประมาณยี่สิบห้าปีผมแบ่งออกไปสองล้านกว่าครับ นะครับลักษณะนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นบทสรุปโดยรวมนะครับเมื่อคุณได้พระเครื่องมาองค์ใหม่มานะครับตามคุณสมบัติตามสโลแกนผมสี่อย่างนะครับให้เก็บไว้นานๆนะครับดื่มด่ำและชื่นชมกับความสุขของพระองค์นั้นนะครับจนคุณถึงจุดหนึ่งแล้วคุณสามารถแบ่งให้บูชาออกไปแล้วมีกำไรตามความต้องการของคุณเท่าไหร่ผมไม่รู้นะครับนะครับ นั่นนะครับพระคุณยังไงก็มีกำไรแล้วมูลค่าเพิ่มแน่นอนคุณจะเสียหายก็ต่อเมื่อคุณรีบปล่อยหรือคุณร้อนเงินแล้วรีบขายออกไปในราคาเท่าทุนหรือ ขาดทุนเพราะคุณ ร้อนเงินก็อีกเรื่องหนึ่ง ครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ที่แน่ๆกดติดตามครับสวัสดีครับ